Drive by Jimmy.
เอ่อเราคงจะพาคุณออกมาจาก Challenger Hall
อา
พาคุณไปนั่ง Mercedes-Benz เอ สองร้อย กันสักหน่อยดีกว่าเนา
โอ้โฮ ครับ
ในช่วงนี้เลย
ะ
<clears throat>
นะฮะ Drive and Talk
Drive and Talk.
เอาออก
อันที่จริงพอมาดูรถคันจริงของ Mercedes-Benz A-Class เอ สองร้อย Sedan แล้ว
อืม
อา
ค้นพบว่ามันไม่ค่อยเป็นการยุติธรรมนัก ถ้าคุณจะเอา A-Class ไปเปรียบเทียบกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สองสองศูนย์ ไอ Gran Coupe
เออ
รู้ไหมทำไม
ทำไมครับ?
ถ้าเราสืบสาวถึงรากเหง้าศักราชของรถทั้งสองแบรนด์และสองตระกูลนี้
ครับ
เราจะค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย A Class Sedan เนี่ยมันจะต้องไปเทียบกับซีรีส์หนึ่งซีดาน ปัญหามันมีอยู่แค่ว่าไอซีรีส์หนึ่งซีดานขับหน้าตัวเนี้ยมันดันเป็น Exclusive Body Variant Model ที่มีเฉพาะประเทศจีนเท่านั้น
อื
อ่า
อืม
ม
แล้วฉันจะไปหารถจากไหนมาเทียบล่ะ ฉันจะต้องบินไปเมืองจีนตอนโควิด สิบเก้า อย่างนี้ฉันก็ไม่บินนะเว้ย
อืม
อา
โอเค
ครับ
เพราะฉะนั้นในขณะเดียวกัน แล้ว สองสองศูนย์ ไอ Gran Coupe จะต้องเทียบกับอะไร ที่ถูกต้องต้องเทียบกับ ซี แอล เอ ปัญหาคือ Mercedes-Benz Thailand ก็ดันเอาแต่ ซี แอล เอ สามสิบห้า เอ เอ็ม จี ซี แอล เอ สี่สิบห้า เอ เอ็ม จีเข้ามาเ
เออ
อืม
ท่านั้น
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นการเปรียบเทียบกันแบบเอ่ออีหลักอีเหลือมากๆนะฮะ
โอเค
โอเคนะคะ ถ้าสะอึกเนี่ยออกไปพักกันข้างนอกกันก็ได้นะฮะ ผมบอกได้แค่นี้นะ
เดี๋ยวเติ้ง
โอ้สะอึกดังมากเลยออก
เอาอีกแล้ว
เติ้ง
อากาศกันขนาดนี้
เติ้งไม่พอใจอะไรพี่จิมมี่เปล่าครับ
ตอน
เปล่าเปล่าเปล่าพี่
ตอน ตอนแรก คน คนที่ไม่ได้ฟังในไลฟ์อะ ฟังใน เก้าสิบแปด อะ นึกว่าคลื่นกระตุก
ที่ไหนได้
ไม่ใช่นะ
มึงสะอึกออกอากาศ
เออ เออสัญญาณปกตินะฮะ
เออ
อ่ะโอเคกลับมาต่อ
เนี่ยปกติ ปกติ
ครับครับ
นะฮะทีนี้เนี่ย ฉันจะดำเนินรายการต่อได้ไหมวันนี้ <laughs> โอเคอ่ะเข้าเรื่องให้ได้
ครับ
ครับ
คือพอขับเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่ามัน
อา
มัน มัน มันมีการเปรียบเทียบกันในสองตัวนี้นะฮะ เพราะว่าแน่นอนล่ะ เอ่อ ทุกๆคนย่อมเห็นกันอยู่แล้วว่าพอซีรีส์สองเนี่ยนะครับ จากเดิมที่มันมีขายบ้านเราเป็นตัวนำเข้าเป็น สองหนึ่งแปด ไอ
ครับ
อ่า เครื่องยนต์ก็จะเป็นสามสูบ
อา
ใช่ไหมอ่า
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ ไอ้ หนึ่งพันสามร้อย หรือ หนึ่งพันห้าร้อย จำไม่ได้แล้วตัวเลข แต่เอาเป็นว่าคือพละกำลังมันน้อย
ครับ
อ่า ผมจำตัวเลขไม่ได้แน่ชัดละ
อา
แต่พอมาเปลี่ยนเครื่องใหม่ ไม่ใช่
อ๋อโอเค
อืม
ฉันพูดถึง บี เอ็ม
อ๋อ
เอ่อ ฉันกำลังจะบอกว่า สองสองศูนย์ ไอ เนี่ย ตอนนี้พออัปเกรดเป็นเครื่องใหม่นะครับ
ครับ
มันก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แรงม้าประมาณนี้
ครับ
อา
เพราะฉะนั้นแน่นอนมันแรงกว่า เอ สองร้อยแน่ๆ
อืม
ครับ
แต่พอขึ้นไปนั่งบนเบาะนั่งเทียบกันปุ๊บ
ครับ
ด้วยความกว้างที่ไล่เลี่ยกัน เฮ้ย ทำไมซีรีส์สองตัว สองสองศูนย์ ไอ Gran Coupe มันแคบวะ
อื
มันดู มันดูแคบแล้วมันดูอึดอัด
ม
ซึ่งแน่นอนคือส่วนหนึ่งคือลักษณะของหลังคารถ
อืม
อืม
A-Class ขึ้นไปนั่งปุ๊บ โปร่งกว่า
อืม
ครับ
และยิ่งพออยู่ในตอนกลางคืน บรรยากาศของ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนโทนสีได้แล้วก็เล่นสีไฟแวบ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 ได้ โอ้โห คุณเอ้ย สวยชะมัดเลย
ตอนรับรถมาครั้งแรกเขาใช้สีอะไรไหมพี่
อา
สีอะไร
สีม่วม่วง
ม่วงใช่ไหม ม่วงเป็นมัน เป็นมัน มันดิบ
มันม่วงเลยอะ
เป็นมันม่วงเลย แล้วสุดท้ายเราก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นสีเคลียร์ เป็นสีฟ้าอ่อนๆ
อ้อ เหรอ
สวยๆ
อา
โห แล้วบรรยากาศตอนกลางคืนนี่แบบ
ครับ
โคซี่
อืม
มาก
อ่า
อาครับ
ๆ แล้วนอกเหนือจากนี้นะครับ อ่า เมื่อคุณลองย้ายไปนั่งเบาะหลัง
อา
การเข้าออกเบาะหลังมันง่ายกว่า สองสองศูนย์ ไอ Gran Coupe แน่นอน
อืม
อ่า
Space Interior อ่า พื้นที่เหนือศีรษะเยอะกว่า เพราะว่าในขณะที่ สองสองศูนย์ ไอ Gran Coupe ฉันนั่งแล้วหัวฉันชนกับเพดาน
ครับ
เลยแบบหัวติดเลยและติดแบบเดียวกับที่หัวฉันติดกับ
อืม
Hon- เอ่อ Toyota Vios รุ่นปัจจุบัน หรือ
อา
ครับ
Toyota Yaris Ativ รุ่นปัจจุบัน
ครับ
ครับ
A-Class หัวฉันไม่ติดจ้ะ ไม่ใช่อะไรนะ เบาะนั่งด้านหลังมันเตี้ยลงมานิดนึง
อืม
อ่า แต่ว่าก็ไม่ต้องนั่งชันขาเท่าไหร่ ก็คือค่อนข้างสบายวางแขนได้โอเคพอดี
ครับ
นะครับ แล้วเบาะนั่งจริงๆ มันเบาะนั่งคู่หน้าจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับนั่งบนเบาะนั่งของมินิ
อ่า
คือมันจะมีความรู้สึกแบบ มันจะมีอะไรนูนๆมาดันหลังนิดนึง มีอะไรนูนๆมาดันสีข้างนิดนึง อ่าแล้วก็มีอะไรดันๆนูนๆมาที่กระบาลด้านหลังนิดนึง
ปีกข้าง
อ่า แต่เบาะเนี่ยข้อดีของ A-Class ตัวนี้คือ เบาะไม่ดันกระบาลอีกต่อไป เพราะตัวโครงสร้างเบาะ
อืม
อ่า ตัวพนักศีรษะมันแยกออกจากโครงเบาะเสียทีเพราะรุ่นที่แล้วมันเชื่อมติดกัน
อ๋อ
อ๋
แล้วมันปรับไม่ได้
อา
อ
ครับ
ด้วยการจะประหยัดต้นทุน
<clears throat> ครับ
ครับ
โดนลูกค้าด่า โดนฉันด่า โอเค ผลก็คือ ตอนนี้มันสามารถจะปรับ เอ่อ
แบบเข้าออก
ดัน
อืม
ได้
ปรับดันเข้าหรือดันออกได้ประมาณสี่
อ่า
ระดับนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะลดการดันกระบาลลงไปได้เยอะมากเลยทีเดียว
อื ม
ครับ
ครับ
ซึ่งชอบ
เออ
นะ อ่า เครื่องเสียงนะครับก็เป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เวอร์ชันใหม่ คือมีลูกเล่นหน้าจอที่ดูดีแล้วก็อาจจะใช้งานเหมือนจะยากนิดนึง
อา ครับ
แต่มันพราวไปหมด แล้วมีให้เลือกเล่นเยอะประมาณนึง แต่คุณภาพเครื่องเสียงนั้นก็ทำใจนะครับ
จะบอกหน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอตัวเดียวที่ใช้กับ S-Class
อา
แต่ขนาดเล็กกว่า
อ๋อ
แล้วก็จะมีฟังก์ชันบางอย่างที่อาจจะมาไม่ครบ
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะ
ครับ
ครับ
เอ่อ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็มี อ่า แอปพลิเคชันนะฮะ Mercedes-Benz Me นะ
อา
ให้คุณได้เล่นกันด้วย
อา
อื
นะดาวน์โหลดกันได้นะ
ม
ครับ
แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าคราวนี้ของ A-Class ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ อ่า สี่สูบ
อืม
Double Overhead Camshaft
ครับ
สิบหก วาล์ว หนึ่งจุดสาม ลิตร เทอร์โบ ห
ครับ
นึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เอ่อ แรงบิดสูงสุดก็แค่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
ครับ
เกียร์อัตโนมัติก็เป็น Dual Clutch เจ็ด จี ดี ซี ที เจ็ด จังหวะขับเคลื่อนล้อหน้า
ครับ
อืม
ปกติเบนซ์ขับหลังนะฮะ ไม่ใช่ขับหน้า แต่อันนี้มันก็เป็นแพลตฟอร์มขับหน้าที่ใช้มาสักพักแล้ว แล้วมีการแก้แพลตฟอร์มด้านหลังใหม่
ครับ
ครับ
คือโอเคท้ายมันจะออกง่ายคล้ายๆเดิม แต่อย่างน้อยมันพอที่จะ
อืม
predict ได้นิดนึงว่ามันกำลังจะออก
ครับ
อืม
อ่า ซึ่งแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ดีเท่ากับแพลตฟอร์มของพวก Mazda หรือของไอของพวก Saab สมัยก่อน มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่เอาวะ
อืม ครับ
มันก็ดีขึ้นกว่า generation ก่อนหน้านี้ที่เราก็ด่ายับไปเลยเหมือนกัน
ครับ
ดูตัวเลขกันดีกว่าเนาะ
ครับ
ฮะ
ศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง test กันในอุณหภูมิเอ่อยี่สิบห้าองศาเซลเซียสพอดีนะฮะตอนกลางคืนศูนย์ถึงร้อยกิโลเอ่อเปิดแอร์ทั้งสองคนนะศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม ครับ
เก้าจุดหนึ่งหกวินาที
อา
ในโหมด D normal
ครับ
ครับ
แต่พอเป็น D Sport Mode มันเร็วขึ้นเป็น แปดจุดเก้าสาม วินาที
อา
ส่วนอัตราเร่งแซง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นเกียร์ D เนี่ยใน normal mode จะได้ เจ็ดจุดสองสาม วินาที
ครับ
แต่พอเป็น Sport Mode ปุ๊บ มันลงมาเหลือ หกจุดเจ็ดหก วินาที เฮ้ย ก็โอเค
เค
เออ
ความเร็วสูงสุด อ่าแต่ละเกียร์บนมาตรวัดนะครับ สองร้อยสามสิบ เอ้ยไม่ใช่เกียร์หนึ่ง สามสิบห้า ที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาที เกียร์สอง หกสิบสี่
ครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ ห้าพันแปดร้อย รอบต่อนาที เกียร์สาม ร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หกพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที เกียร์สี่ ร้อยหกสิบ ที่ หกพัน รอบต่อนาที เกียร์ห้า สองศูนย์เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หกพัน รอบต่อนาที top speed ไปอยู่ที่เกียร์หก คือ สองสามสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที
อา
อืม
ครับ
แล้วค่าความเพี้ยนมาตรวัดนี่ถือว่าเพี้ยนน้อย เพราะว่ามาตรวัด ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน จี พี เอส ได้ที่ เก้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
โอ้
นะ
ถือว่าใกล้มาก
ส่วนอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนั้น ทุกท่านครับ
ครับ
อ่า อัตราสิ้นเปลืองวิ่ง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดแอร์นั่งสองคนเติมน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า เทครอนคาวเทค
ครับ
สิบเจ็ดจุดสามหก กิโลเมตรต่อลิตร
อา
โอ้
ฟังดูแล้วนี่คือเครื่องเบนซ์ที่ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะ
อืม
ครับ
ถ้าเทียบกับขนาดและพิกัดของมัน
ถูก
เออ
แต่ทุกท่านครับมันคือเครื่องยนต์ที่มีรหัส
ครับ
ในรถรุ่นอื่นว่า เอช อาร์ สิบสาม ดี ดี ที คุ้นๆไหม
จี แอล บี
มันคือเครื่องยนต์ของ Renault Nissan
<chuckles>
Co-develop ด้วยกัน
เออ
พัฒนาร่วมกันจ้ะ
พอดี ดี ที เนี่ย
ครับ
นึกถึงนิสสันอย่างแรก
ถูกต้องเพราะมันคือมันมาจาก
เออ
เอช อาร์ ไง เอช
ครับ
อาร์ สิบสาม ดี ดี ที
อา
นะฮะ
ขับแล้วยุงไม่กัด
ไม่ใช่ไม่
ครับ
โอเค
ครับ
อะไรเบิร์นิสสัน
ที่นี่เบิกไม่ได้ เบิกไม่ได้ เบิกไม่ได้ เพราะตัวนี้มันมันบล็อกเดียวกัน แต่ว่า part ข้างใน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอ่า
component ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้น เพราะว่าเครื่องตัวนี้รู้สึกมันไปโผล่ในนิสสันจุก ทีนี้โดยสรุปนะครับ
ครับ
ครับ
feeling พวงมาลัยนะปรับได้สองระดับ คือโหมด comfort คือโหมดเบา
อืม
แต่มันก็ยังมีแรงต้านที่มือนิดๆประมาณให้นึกถึงพวงมาลัยของ Toyota ซี เอช อาร์ แต่หนืดกว่านิดนึง
อา
อืม
แต่พอโหมดสปอร์ต ผมไม่เห็นความต่างในความหนืดของมันเพิ่มเติมเลย ช่วงล่างมาในแนวกระชับแอบแน่นหน่อยๆ
ครับ
แต่พอเวลาวิ่งด้วยความเร็วสูงเจอเจอ wave เยอะๆ มันก็จะ
ครับ
มันโยน
โยนขึ้นนิดนึง
อ่า
อา
นะ เบรกดีงามมาก
ครับ
ใช่
การเข้าโค้งคือผมว่าโอเคมากๆเลยสำหรับรถแบบนี้
ครับ
คือมันเหมาะกับบรรดา เศรษฐีผู้มีอันจะกินซื้อรถคันแรกเป็น
อืม
the first Mercedes-Benz สำหรับลูกชายและลูกสาวที่เข้ามหาลัย โดยที่ลูกชายและลูกสาวคนนั้นไม่ใช่คนบ้ารถ
อ่
อา
เพราะถ้าเป็นคนบ้ารถคงจะตื้อให้พ่อหนีไปซื้อ
า
C-Class หรือซื้ออะไรก็ตามที่สูงกว่านั้น
เออ
ครับ
อืม
อะ โอเคนะครับ
จบ
เดี๋ยวชั่วโมงหน้ามาตอบคำถามครับ
Drive by Jimmy.